ผู้อยู่
โอ้ยเอาเคลียร์บังดูเคลียร์บังดู หายากเถอะวะเห็ด
นี่เด้ได้สองดอก
โอ้ยตายตายตายเห็ดเผาะกิโลละสี่ร้อยอย่าไปต่อเขาเด้อ
พูดอ่ะพ่ออีกแล้วคุณนะ
เบ้ย
นี่ครับนี่ครับ สอง
จะไปไปยังไม่ตีเอาโซ่แม่
เอามาเอาไหม
เดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
เพื่อนเพื่อนปตีบ่ทันเห็นคือกันเด้อ
มา โอ้ยบักมืด
สามดอกคุณล่ะ
มาแม่
เขียวทุก
มาเสีย
โอ้ กิโลละสี่ร้อยอย่าไปต่อนะเห็ดเผาะเนี่ยหายากจริงๆเขามาหลายรอบแล้วนะ อย่าไปต่อราคาเขานะกิโลสี่ร้อยนะไม่ ไม่คุ้มเลยมั้งเนี่ยอยู่ในป่ากันขนาดนี้ ใครหาเป็นก็ได้